เอ่อวันนี้ทริปวันนี้ครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาสองห้าห้าสาม
อ่าเป็นวันส่งท้ายปีนะครับ ดูเพื่อนๆข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็เรากำลังไปที่โซที่พะเยาก่อนนะครับ ไปที่ดอยแม่สลองกันที่จังหวัดเชียงรายครับ
อันนี้รถรถมีกี่คันครับพี่
ตอนนี้ก็คือเพื่อนสมาชิกที่มาจากกทมก็มี ตอนนี้มีสี่คันครับก็มีรถคันแรกนะแมว
ครับผม
คันที่สองรถพี่ออสคันที่สามรถพี่โต้งครับ คันนี้ก็คือรถ นครจีทีครับนครจีที
ครับผม
แล้วก็รถผมเองซึ่งมาจากอุดรครับ
ครับ
ล่วงหน้ามาก่อนเพื่อนๆหนึ่งวัน
อ๋อเดินทางไกลเลยว่างั้น
เดินทางไกลเลยครับโอ้โหตอนนี้วิ่งมาแล้วพันกิโลครับสองวันไปเนี่ย
โอ้เหนื่อยเลยม้าสีหมอก
เออครับกลับไปต้องมียกเครื่องกันหน่อยแล้วครับ <laughs> วันนี้ก็มีน้องน้ำชา อันนี้น้องจีที
โอ้โห
แล้วก็กาฟิลครับคันเหลืองครับกาฟิล
จบเลย
รถเลยครับ ตอนนี้ต้องเบรกแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวจับภาพไปเรื่อยนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่ร้อยอยู่นะครับ
ร้อยครับรถผมจะตายให้ได้ครับ วิ่งกันร้อยสี่สิบผมไม่ไหวครับน้ำมันเครื่องผมหายแน่เลย ตรงนี้จะรอครับรถเยอะครับ